สวัสดีนักเรียนและผู้ปกครองที่อยู่ทางบ้านทุกคนนะคะ วันนี้มาเจอกับครูฝ้ายนะคะ จะมาสอนในรายวิชานะคะ วิทยาการคำนวณนะคะ หน่วยที่ห้า การใช้เทคโนโลยีอย่างปลอดภัยนะคะ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะวันในตัวชี้วัดนะคะ เราจะใช้เทคโนโลยีได้อย่างปลอดภัย เข้าใจสิทธิ์และหน้าที่ของตน เคารพสิทธิ์ของผู้อื่นนะคะ หลังจากที่เราเรียนไปแล้วเราจะได้รู้เกี่ยวกับสิ่งนี้ค่ะ เทคโนโลยีการประยุกต์ใช้คอมพิวเตอร์นะคะ เป็นการโทรคมนาคม ที่เพื่อใช้ในการจัดเก็บค้นคว้าส่งผ่านนะคะ แล้วก็ประมวลผลข้อมูลนะคะ ข้อมูลที่ถูกประมวลผลแล้วนะคะ เราจะเรียกว่าสารสนเทศนะคะ ในปัจจุบันเราใช้เทคโนโลยีในการ ดำเนินชีวิตประจำวันค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ดังนั้นเราจึงต้องรู้จักการป้องกัน รักษาข้อมูลสารสนเทศจากภัยคุกคามต่างๆนะคะ วันนี้คุณครูจะมีวิดีโอคลิปนะคะ มาให้นักเรียนดู แปด ข้อด้วยกันค่ะ ในการป้องกันข้อมูลของเรานะคะ สักครู่นะคะ อ่าการใช้เทคโนโลยีเทคโนโลยีอย่างปลอดภัยนะคะ อ่า ในยุคดิจิตอลของเรานะคะ เราต้องเรียนรู้นะคะ อ่าข้อที่หนึ่งค่ะ การใช้เทคโนโลยีอย่างปลอดภัยนะคะ ก็คือใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองนะคะ เช่น การค้นคว้าหาข้อมูลนะคะ การติดต่อสนทนาต่างๆนะคะ ในการใช้โปรแกรมต่างๆ เช่น เฟซ ไลน์ นะคะ สองก็คือเป็นการป้องกันภัยคุกคาม เช่นไวรัสนะคะ แล้วก็จากผู้ที่ไม่หวังดีค่ะ สามก็คือการป้องกันข้อมูลส่วนตัว เช่น ไม่เปิดเผยเลขบัตรประจำตัวบัตรประชาชนหรือที่อยู่นะคะของเรานะคะ ข้อที่สี่ค่ะก็คือไม่ใช้เทคโนโลยีในการก่อกวนให้เกิดความรำคาญ เช่นไม่ส่งคำเชิญเกม ส่งข้อความที่เป็นเท็จให้กับผู้อื่นนะคะ ซึ่งเป็นการ ปฏิบัติที่ไม่เหมาะสมนะคะในสื่อออนไลน์ค่ะ อ่าแล้วก็ข้อที่ห้านะคะเคารพสิทธิส่วนบุคคล เช่นกฎหมายค่ะ แล้วก็กฎระเบียบ ข้อบังคับในการประพฤติต่อโลกออนไลน์ เช่นพรบคอมพิวเตอ ร์ค่ะ แล้วก็ข้อที่หกนะคะควบคุมการใช้คอมพิวเตอร์และสมาร์ทโฟน โดยเราไม่เสพติดไม่จ้องจอคอมพิวเตอร์เป็นเวลานานนะคะ จะทำให้เสียสุขภาพสายตาค่ะ แล้วก็ข้อที่เจ็ดนะคะ มีความรู้เท่าทันสื่อดิจิตอลนะคะ ไม่หลงเชื่อข่าวลือต่างๆค่ะ โดยที่ยังไม่ได้รับการพิสูจน์นะคะ ข้อที่แปดนะคะ ก็คือการลดปริมาณการสื่อสารแบบออนไลน์ที่ไม่จำเป็น เช่น ถ้าเราอยู่ในครอบครัว อยู่ในเวลาขณะเดียวกัน เช่นพ่อแม่ลูกเราก็สามารถที่จะหันมาสนทนากันได้นะคะ เพื่อเป็นการสร้างความรักความสามัคคีกันในครอบครัวนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นแปดข้อในการใช้เทคโนโลยีอย่างปลอดภัยนะคะ และความรับผิดชอบของพลเมืองดิจิตอลนะคะ มีอะไรบ้าง ก็คือข้อที่หนึ่งค่ะ ต่อตนเองค่ะ เรารักษาข้อมูลส่วนตัวนะคะ เช่น เฟซ ไลน์ เราไม่สมควรที่จะถ่ายรูปบัตรประชาชนหรือที่อยู่นะคะ ลงไปในที่สาธารณะตรงนั้นนะคะ แล้วก็ข้อที่สองก็คือความรับผิดชอบต่อครอบครัวและเพื่อนนะคะ คือช่วยกันทำงานในครอบครัวพูดคุยและให้กำลังใจกันนะคะ รับฟังเมื่อในครอบครัวเกิดปัญหานะคะ และข้อที่สามก็คือการมีความรับผิดชอบต่อชุมชน ครูยกตัวอย่างเช่นโรงเรียนนะคะ คือเราต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบของโรงเรียนนะคะ เพื่อที่จะไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่นค่ะเดี๋ยวท้ายคลิปนะคะ คุณครูก็จะส่งใบงานนะคะ ให้กับทางไลน์กลุ่มของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ ฝากให้นักเรียนทำนะคะ จะเป็นการตอบคำถามจำนวนสี่ข้อนะคะ ค่ะ แล้วก็สำหรับวันนี้ก็ครูขอจบการสอนเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ